สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีแอปหาเงินมารีวิวนะครับ เป็นแอปเล่นเกมนะครับ ผมเก็บสะสมคะแนนเหรียญนะครับ แลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ วิธีการทำนะครับ ทุกคนจากการเล่นเกมนะครับ ผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนมันเป็นเกมนะครับ ผมเก็บสะสมผลไม้นะครับ ผมเอาผลไม้เหมือนกันนะครับ ผมมาชนกันแบบนี้นะครับ จะสังเกตด้านบนนะครับว่าเหรียญนะครับ ผมมันจะอยู่ด้านบนเหรียญตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับผมเก็บสะสมนะครับ ผมแลกเป็น True Money Wallet ได้นะครับสำหรับวิธีการแลกนะครับ กดออกมานะครับ ผมแล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับที่มันเป็นรูปเหรียญกับรูปแบงค์นะครับสำหรับสองตรงนี้นะครับ ผมสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet ได้นะครับสำหรับเหรียญนะครับ ผมแลกขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน คะแนนเราจะได้อยู่ที่หนึ่งวอลนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วที่สำคัญเลยนะครับผมใครดาวน์โหลดใหม่นะครับใส่ ไอ ดี ตรงนี้นะครับเราจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ แบงค์เขียวแล้วนั่นเองนะครับผมด้านบนตรงนี้ก็มีนะครับผมสามารถแลกเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนสำหรับคนที่สนใจนั่นเองนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคำว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับ
พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมคำว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับ ผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่ Play Store นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับ ผมที่รูปนี้นะครับ ทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับ แล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับ ให้เรานะครับ ผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับ ก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับ ผมรับเป็นรางวัลมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ผมแล้วก็แบงค์นะครับ ทุกคนจะเป็นแบงค์สีเขียวนะครับ สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับ ทุกคนเก็บสะสมแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปหาเงินมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับ จากการเล่นเกมแบบนี้นะครับ ผมสำหรับเกมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อนนะ สำหรับเกมนะครับ ผมก็จะเป็นเกมปล่อยผลไม้แบบนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนครับผม นี่นะครับทุกคนแค่นี้นะครับ สามารถใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับ แล้วถัดไปนะครับผมก็เดี๋ยวเรามานะครับผูก ไอ ดี คำเชิญกันก่อนนะครับผมเพื่อรับ ยี่สิบ แบงค์เขียวฟรีนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่นะครับผมมากดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมเพียงแค่เรานะครับผมใส่ ไอ ดี แนะนำของเพื่อนนะครับ เราก็จะได้มานะครับผม ยี่สิบ แบงค์เขียวนะครับ สามารถนะครับผมกรอกไปตามนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับผม หนึ่งศูนย์สองสี่สามเก้าหกแปด นะครับ ตรงนี้ไม่บังคับนะครับ จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่กรอกนะครับผมเราก็จะได้มาอยู่ที่ ยี่สิบ แบงค์เขียวตรงนี้นะครับ สามารถนะครับผมกดส่งตรงนี้นะครับ เพื่อรับได้เลยนะครับ แล้วแบงค์เขียวนะครับ เราสามารถนะครับผมถอนแลกเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ได้นะครับ ตรงนี้นี่นะครับ ทุกคนนี่นะครับผมมันก็ยังเขียนอยู่นะครับผมนี่นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับถอนขั้นต่ำก็น่าจะอยู่ที่นี่นะครับทุกคนจำนวนเขาก็ขึ้นไว้อยู่เลยนะครับผมนี่นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับสำหรับวิธีการถอนนะครับก็นะครับผมจะถอนเข้านะครับ True Money Wallet นะครับหรือว่า PayPal เนี่ยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับมีการถอนสองแบบเลยเนี่ยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับแอปตัวนี้นะ เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูนะครับผมวิธีการหานะครับผมพวกเหรียญหรือว่าแบงก์กับวิธีอื่นๆกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับผมเรามากดเข้ามาดูกันนะครับอันนี้นะ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการนะครับผมทำภารกิจนะครับทุกคนเราสามารถนะครับผมทำภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ภารกิจนะครับผมขึ้นอยู่ตามนี้เลยนั่นเองนะครับสามารถนะครับผมทำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาออนไลน์นะครับหรือว่านะครับผมการทำภารกิจนะครับผมรวมผลไม้เล่นเกมนะครับผมประมาณนี้นะครับที่สำคัญนะครับเราจะได้หัวใจตรงนี้มาด้วยนั่นเองนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาทำได้นะครับผมเป็นภารกิจนะครับแล้วก็นะครับผมอันนี้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับผมน่าจะเป็นการเก็บแต้มนะครับทุกคนเราก็จะได้นะครับผม ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเวลามันก็จะนับถอยหลังอยู่นะครับสำหรับการเก็บแต้มตรงนี้นะครับผมลองมาทำกันดูได้นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นแบงค์สีเขียวนั่นเองนะครับทุกคน แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการรับเหรียญนะครับทุกคนสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ อ๋อ อ๋อสำหรับการรับเหรียญนะครับผมเราก็ต้องทำภารกิจประจำวันให้ครบหนึ่งร้อยก่อนนั่นเองนะครับสำหรับการทำภารกิจประจำวันก็น่าจะตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับ ให้มันครบถึงหนึ่งร้อยตรงนี้นะครับผมถึงเราจะรับเหรียญได้นั่นเองนะ แล้วก็นะครับผมสำหรับหัวใจห้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานตอบโต้เหมือนเดิมนะครับผมรอนะครับทุกคนให้มัน เต็มหลอดนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้รับหัวใจมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าจะสังเกตเห็นนะครับผมว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหม เราก็แค่เปิดทิ้งไว้เท่านั้นนะครับผม แล้วหัวใจที่เราได้มานะครับเราสามารถนะครับผมเอามาแลกเป็นแบงค์เขียวตรงนี้ได้นะครับด้านล่างนะครับทุกคนเห็นไหมครับการเก็บหัวใจนะครับผมเอามาแลกเป็นแบงค์เขียวตรงนี้ได้เลยนะครับดูแต่ละอันนะครับเก็บหัวใจสิบหัวใจนะครับเราจะได้นะครับผมอยู่ที่สิบห้าแบงค์เขียวเลยนั่นเองนะครับดูนะครับทุกคน มีเก็บสะสมนะครับถึงอยู่ที่ สองพัน ดวงเลยนะครับประมาณนี้นะครับลองลองมาทำกันดูได้นะแล้วที่สำคัญนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เป็นสายนะครับผมเชิญเพื่อนเข้ามานะครับผมสามารถนะครับผมทำได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมไปแนะนำเพื่อนตามกลุ่มต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเพื่อนของเราจริงๆนะครับก็สามารถนะครับผมลองมาทำกันดูได้เลยนะครับ โดยการนะครับผมกดเชิญตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมแชร์ไปในที่ต่างๆ ประมาณนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับมันเป็นแอปมาใหม่นะครับทุกคนมันก็ผมอาจจะรีวิวงงๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับทุกคนหลักๆนะครับมันก็จะเป็นการเล่นเกมแบบนี้นะครับเอาผลไม้มารวมกันนะครับผมนี่นะครับเอาอันที่เหมือนกันมารวมกันเราก็สามารถนะครับผมเล่นเรื่อยๆได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการนะครับผมเล่นเกมนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้จริงๆนะครับ เราสามารถนะครับผมใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ได้นะครับทุกคน
แล้วสำหรับการถอนเงินนะครับทุกคนก็มีสองแบบนะครับผมก็นี่นะครับจะมีแบงค์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับเหรียญนะครับผมใช้คะแนนแรกนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับเท่ากับหนึ่งบาทเองนะครับส่วนแบงค์นะครับทุกคนก็สามารถนะครับผมถอนได้เลยนะครับผมตามที่เท่าไหร่ก็ถอนได้เท่านั้นเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีภารกิจตรงนี้นะครับผมให้เราทำด้วยนั่นเองนะครับมีเวลาให้เรานะครับผมประมาณอยู่ที่สิบสองวันนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ขออภัยนะครับทุกคนประมาณสิบสี่วันนะครับอันนี้ผมได้เริ่มทำมาแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่สงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคน